พงษ์ระวี ชาแนล ในรายการ วาไรตี้ชีวิตคู่ โดยปู่พงษ์
สวัสดีครับรอบค่ำรอบ5 โมงเย็นๆนะครับอะไร
นี่คือสาย
มาดูจะพามาดูตะวันตกดิน ที่จุดชมวิว ผาคิงคองนะครับคุณภรรยาจะพามาชมตะวันตกดินที่ผาคิงคองคุณภรรยานำชมเลยครับ ไหนตะวันเตรียมตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับ ดู จุดชมวิวผาคิงคองตะวันตกดินที่อุทยานแห่งชาติ อุทยานน้ำหนาว นี่ครับดูป้ายก่อนนะครับคุณภรรยา ชี้ที่ อาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาววันนี้คนสวยพาชม คนสวยพาชมนะคะ อาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาวนะครับ
น้ำหนาวสวยไหมคะ
ตอนนี้ก็นี่ครับใกล้แล้วครับ แสงจ้าหน่อยนะครับใกล้ละ ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ภรรยาบ๊ายบายมาเย้โอ้โหสวยงามมากนะครับ ดูดอกไม้นะครับดิดอกไม้สวยงามมาก โอ้โห ที่จุดชมวิว ไม่ใช่สวยแต่ดอกไม้นะ <laughs> คนพาชมก็สวยก็น่ารัก <laughs> วันนี้แอบแววสุดๆเลยนะ <laughs> สุดๆเลย นี่ลูกสามเลย ทำตัวเหมือนเด็กอายุ18โอเค ดูนะครับโอ้โหดอกไม้สวยงาม สวยงามนะภรรยานะ นี่ครับ มีดอกไม้สวยงาม โอเคโอ้โหสวยงามมากก็มี นี่ครับจุดชมวิวก็มีภรรยามา แล้วก็มีประชาชนมาเที่ยวชมเยอะอยู่นะครับ นี่ครับเตรียมตัวมาแล้วครับ นี่ครับรถเพิ่งมาจอดมาครับประชาชนก็มากำลังทยอยเริ่มทยอยมาจุดชมวิวที่ผาคิงคอง นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับประชาชนก็เข้ามาชมเรื่อยๆ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วตะวันใกล้รับฟ้าแล้วนะครับ โอเคนี่ครับโอ้คุณภรรยาก็ยัง พาเที่ยวชมอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม ฟังบรรยากาศให้ฟังดูนะครับ
รอถ่ายรูป
จิ๊ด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 โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยก็มาคณะใหญ่เหมือนกันค่ะ โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามตะวัน ลับฟ้า ที่ผาคิงคอง น้ำหนาว หรือพระที่ก็พูดให้เพราะพิงก็ อาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาวนะครับ ดูนะครับนี่ครับดูอาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาว <laughs> ไม่ใกล้เลยอะไรอ่ะโอเคนะครับ เฮ้ยเขินมันต้องใกล้ขนาดนั้นดูอาทิตย์อัสดง อาทิตย์อัสดงที่ น้ำหนาวเราสองคน อาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาว เราสองคน
ไม่ต้องถ่ายใครอะ
โอเคโอ้สวยงามนะครับ
ไปอยู่ตรงนั้น ไปตรงนั้นแหละไม่ได้อยู่ไกลๆก็ถ่ายวิดีโอแหละ
แม่เข้ามาใกล้ๆดิ วิดีโอนะนี่ไม่ใช่ภาพนิ่ง
หันมาข้างหลังหันมาข้างหลังดูพระอาทิตย์
ฮะ เออ
ข้างหลัง
รับแล้วล่ะนี่ก็โอเคนะครับโอ้โห อาทิตย์อัสดง
เห็นยัง สวยไหม สวยไหม เห็นไหมคะ
อาทิตย์อัสดงที่น้ำหนาว
เห็นไหมเห็นวิวบ้านน้ำหนาวด้วย
ครับ
สวยไหม
สวยนะ โอ้ รับขอบฟ้าไปแล้วครับ ก็มีประชาชนมาดูเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ หนาวนี้ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์
เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปดูบรรยากาศที่เราพักนะ ที่มีต้นสนเยอะๆนะคะ เป็นทิวภูเขา แต่ตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกดิน กันตรงนี้
โอ้โหสวยน่า
นะคะสวยงามไหมคะ
เห็นไหมสวยงามมากนะภรรยา
ดูวิวก่อนนะคะ ไม่ต้องดูคนพูดนะคะ เพราะว่าเราจะมีกล้อง YouTube ส่วนตัวให้ดูนะคะแต่ตอนนี้มาดูพระอาทิตย์ที่น้ำหนาวกันสำหรับทริปนี้
ภรรยาขอแป๊บนึงกำลังสวยงามเดี๋ยวไปเอาภาพนิ่งให้นะคะโอเคนะแป๊บนึงแน่สวยงาม ตะวันลับฟ้า ตะวันลับฟ้า น้ำหนาว ภรรยา ตะวันลับฟ้าไปแล้ว ตะวันลับฟ้า กับภรรยาของตัวเอง โอเคนะ ตะวันลับฟ้ากับคุณภรรยาที่บ้าน ติ๊กจริงติ๊กจริงติ๊กจริงโอ้โห พ่อแดขยับมาทางนี้สิมาดูแบบ ยาวๆกับแสงอาทิตย์จะรับขอบ จะรับภูเขาไปนะครับตอนนี้ก็เวลา ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับยังไม่ถึง6 โมงเย็นเลยสัตว์ตะวันก็ตกดินแล้ว
พลาด
ทำน่ารักน่ารักเหมือนเด็กๆหน่อยสิ ดูละมันเห่าละ <laughs> เราจะให้ดูทุกมุมเลยนะครับ ดูทุกมุม
อ้วน
ดูทุกมุม นี่ครับ เดี๋ยวก่อนแสงจะลับฟ้านะครับดู ใกล้ๆดูภรรยาหน้าสดๆดู
ดอก ป้าดูดอกนี้สิ ป๊าดู ป๊าดูดอกนี้
อะไร ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าดูดิ สวยเลย
ดอกไม้ป่าดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก
สวยสวยมาก
ท่ามกลางความแห้งแล้งของขุนเขา
ตัวเล็กๆเองโอ้ยมีมด
ท่ามกลางขุนเขา อันกว้างใหญ่ดูนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ท่ามกลางของเขาอันใหญ่ ภรรยาจะพาไปดูไหนอีก ดูนะครับโอ้โห
ก็จะโผล่หน้าไปอย่างนี้
ลับไปแล้ว
วิวตรงนี้สิ
ลับขอบฟ้า อ้าว มาวนเวียนอยู่ใกล้ๆนี่เอง นึกว่าไปไหนล่ะ จะพาไปไหน ติ๊กติงติ๊กติงจะพาไปไหนกลับแล้วเหรอ พอแล้วหันออกมามันเดี๋ยวตก เขา
ลองไปถ่ายข้างล่าง
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตกเขาเดี๋ยวตกเขา ข้างล่างเป็นเหวนะครับเหวลึก
ป้าไปด้านโน้นจะเห็นดอกไม้สัตว์จะได้ดอกไม้ด้วย
เดี๋ยวดูบรรยากาศดูดอกไม้นะครับสวยงามมากครับนี่ฮะ
เอาดอกไม้เป็นหลัก
ดอกไม้สวยๆกับคน ใสๆ <laughs> ดอกไม้สวยๆกับคนใสๆในวัย40 กว่าๆ
จะ50แล้ว
<laughs>
คุณหมอลูกชายจะได้ถามหา
ชื่อดูนะครับตะวันรับฟ้าแล้วครับผมขออนุญาต ปิดเบรกนะครับโอเค